ลูกจ่าบ้าน ลูกจ่าบ้าน อันพุงไว้เลยนะ ทองแปดตัวเออ เห็นไหม นอนไม่ตูระใครพืช อย่าคัดคืน อย่าคัดคืน ปากเหม็นมาก ยังไม่สลัดขาแมวจอนเท่าไรที่ ตอดมิ่นทุ่ม ปากก็ยังมิ่นทุ่มอยู่เลย <laughs> เฮ้ นี่ไข่มัน ไข่มันตึงดิน กินเอาเคสเร็ด มันหนิงนะมันหนิงไม่ต้องมาเป็นแมวแต่วันนั้นเลยเชื่อไหม ยิ้มมิดที